อย่างโหดลูกฝอเร็วจัง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลอมอนบอลน,นะฮะวันนี้อยู่ในเกม f ฟ i าย y n i g h นฟังกิ n นะครับแล้วก็ม็อดในวันนี้นะฮะเป็นม็อดพิ p บี้คอร์รปเตนะฮะซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วอาจจะต้องไปดูกันก่อนนะฮะซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยพี่จะเล่นเพลงหลักของเขาทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ พี่จะมาเล่นเพลงโบนัสของมอสฟิบบี้ครับเต้ให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะซึ่งมีทั้งหมด6เพลงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พวกฉากตายล้วก็อ a ส t ต r ์เอ็กอยู่ในคลิปที่แล้วกันหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะในเพลงโบนัสของเขานะครับมาเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด like ไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อไปนะครับสำหรับอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ฟรีเพลงกันเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่พีีี่่่่่บอนนนนะมมมััจเเเป็6พพลลงงสุดท้ายยไนนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเพลง No Hero Remaster ก่อนเลยนะครับเพลงโบนัสเพลงแรกของเขานะมาลุยมาแล้วนะครับเพลงแรกเพลงโบนัสเราเจอเจ้าฟินกันก่อนอาการขยับของเขาหล่อนสุดๆเลยนะดู 欸、哦，好久好久，迈、哦！哎、哦。哦嗯嗯嗯欸 ดันหลอดเลือดเราได้โหดแม่งรอจะเกือบตายดูดิดัดนไปดันกลับเออ แล้วองมงนหัวนะฮะโยกแรงมากเลยเออฟินหน้าตาสุดหลอน

มกลแล้วใกลแล้วโอ้โห oh, <c oughs> เสียวมากเลยเมื่อกี้ <c oughs> ตัวกดโดนตัวดำแล้วตาย แล้วล่ะครับเพลงโมนัสเพลงแรกก็รอดซะแบบปวดมือเลยนะครับโอ้โหโหดมากๆเลยมาเราไปต่อเพลงที่2กันเลยนะฮะ Lost Legend มาไปดูกันตำนานที่หายไปอะไรประมาณนี้นะเออ ơi âu à hiền mạnh đi ơi mà mà lấy cháu phim Ê, มมนดิโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวอื้ม่อกีโหดมากเฮ้ยฉากมืดว่ะเอ้ยยังไม่จบนะ ผมบอยเฟนเหมือนสีขาวเลยแปลกดีแม่โอ้โหไม่กล้ากดกล,กลัวกดโดนสีดำฮอเสียวมากแม่ได้อยู่ เออเพลงที่2ก็จบลงแล้วนะมาไปดูเพลงบนนะเพลงที่สามเลย Elastic Destruction การทำลายล้างของััอย่างเอาว่ะน่าจะเจอเจ้าเจกเนี่ยเจกมาแล้วบ y f r i e n ขอเจกจับหัวหน่อยดูมือมันนั่นหูหรือมือเน่ยเอ้ยอ๋อเพลงนี้ ได้ลิมิกได้ดีเลยโอ้โหมองไม่รู้เรื่องเออมาได้อยู่นะครับเฮ้ยทำดีจังเหมือนที่พี่บอกไปในคลิปที่แล้วอ่ะเจคกมันแบบมีเอาแนมโมโนโครมมาใส่ด้วยเลยเข้าใจคิดดิหลอนดลเอเอมาเฮ้ยมีหัวล้อด้วย เ,เร็วเกินเริ่มกดไม่ทันโอ้โหโหดมากเอ๊ะมาว่ะจัดไหม เทพ <laughs> <laughs> ก <c oughs> ีดเลยกันนะนั้นเจ๊กเราสิต้องกีดโอ้โ <c> ห <oughs> ลูกศรโหดมากเอ๊ะ หน่าตัวไปไหนเนี่ยเออเพลงต่อไปนะฮะกลิชดูโอนะฮะดูโอสองตัวเหรอแต่เป็นไอคอนเจกนะ,ะนี่ไอดูโอสองตัวจริงด้วแม่นึงนะทั้งนั้นเลยนะโหดทั้งนั้นเลยแออแมโอ้โหฟิน

chặt này Hãy subscribe

โอ้ยโผล่ไปไหนเนี่ยเออ โอ้โหอย่างโหดเลยนะเพลงนี้ตอนรัวๆเมื่อกี้เกือบตายจริงๆเอาละครับเอบเออันนี้เราจบเพลงที่4กันแล้วนะฮะมาเราไปดูเพลงที่5กันครับ No Hero นะไปดูกัน3 2 1, 1> มา No Hero เวอร์ชันแรกของเขาใช่ไหมของบอลเนี่ยจัดมาฟินล้นๆหมเราพร้อมเอ้อ อยู่ đây อยู่โอ้โหปัน <tahu> ยับยบๆอืม <that> น really <f lyrics fucking Janeiro> <co> ี่ลูกศรสีดำมาด้วยโอ้โหหจัดอันนี้ Có lẽ ta được sbinary đạp sát rồi đấy ยากจริงอันนี้เอ่ออุ้ยต้องตั้งใจดูดีๆนะครับไม่งั้นพลาดแน่แ่ อืเกือบอืมเอเอแม่เจ้าฟินใจเย็นปล่อยเราไปเถอะโคตรสนิทเ,เ,เนี่เออเม่ตายแล้วเนี่ย โอ้โหฟันยับยับไหนแม่ยืนก่อนโอ้โหเกือบตายเมื่อกี้ยิงเม้ยโอ้โหรัวมากเลยนะเพเล่นนี้ยากสุดแล้วเนี่ยเกือบลืมกด เออาล้วครับอันนี้เราก็ผ่านเพลงที่5ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเราไปต่อเพลงสุดท้ายของมอดเขากันเลยนะครับโบนัสสุดท้ายนะค,คือ you can save them หรือเธอไม่สามารถช่วยพวกเขาได้นะครับมาไปดูกัน you can save them ชื่อเพลงคุณคุ้นเออมาแล้วนะมาแบบ2ตัวด้วยนะครับนี่มันทำนองเพลงของโซนิกนิกอีปะถ้าจะไม่ผิดนะใช่ไหมใช่ไหม ดูแค้นรันของโซนิกอ่ะเออ <laughs> ใช่ใช่ <laughs> เออ, <laughs> <laughs> อเย่างโหดอืมลูกศรเร็วจังเออ โหใช่นแน่เลยแดงกุศลสีดำมาด้วยโอ้ มิคได้ดีเลยเอาเพลงของโซนิ c ยิบยีมาริมิกได้ดีมากเลยเข้าใจทำเอ๊ เฮ้ยเจ๋งเออจบได้ดีมากๆเลยนะ เอาแล้วครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับมอสพิ B บีคาร์ลต์เตสนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ได้เอาใส่มาทั้งหมด6เพลงนะฮะเป็นโบนัสซองของเขานะครับเออถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูสตอรี่ซองของพวกเขาอย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วนะฮะเดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเอาล้ครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้พี่พลอวบออลมอนด์บอลขอลาไปก่อนน,นีนะี้สสวััดค,ครบ i'm it